เจ้าของแล้วห้ามใจ
โอ้ผมเป็นรักคนที่มีเจ้าของแล้ว
ใช่แล้วเขาก็เลยจะแต่งงานกันด้วย
เขากำลังจะแต่งงานคุณไปเป็นอะไรคุณมามาในฐานะอะไร
ใช่ ในฐานะคนที่คอยจัดงานแต่งงานให้เขาได้แหละ
อืม
เฮ้ย
เออ
ทำไมครับ
คุณคุณเจ้าสาวคะสามีคุณดูหล่อดีนะคะ ขอเอามาเป็นสามีหนูได้ไหมคะอย่างเงี้ยเหรอโอ้ยโหดว่ะโหดอ่ะ
โหดมากผิดศีลธรรมมาเนี่ยแฟนชาวบ้านเขาอะ
ไม่เราบอกแล้วไงว่าทั้งๆที่เราควรห้ามใจ แต่มันยากเย็นให้ทำยังไง
อ่า
ก็หัวใจ
อ่า
ไม่ขัดเลยเหรอ
ผมอยากฟังต่อไง
อ่าฮะ
ไม่น่าได้กันมาก่อนเลยพวกนี้
อ่าฮะ
ก็เลยบอกครับเรื่องนี้คือเอ่อไม่ต้องตกใจอะไรมากมายนะฮะ
ครับ
ดูจากหนังหน้าพี่ก็รู้ว่าควรจะแย่งกันไหม ผมรับบทเป็นโน้ต
อ่าฮะ
นะฮะเอ่อนักเขียนการ์ตูนแอนิเมชันนี่เองนะครับ
ครับ
แล้วก็คืออะไรนะ
ถามอยู่ถามอยู่ถามอยู่เออเออปั๊บ
เป็นนักเขียนการ์ตูนแอนิเมชันนะครับ แล้วก็นี่เป็นแฟนกับคุณแป้งอจิราแล้วบทเป็นแพทนั่นเอง
อ่าฮะ
นะฮะแต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย เราอาจจะระหองระแหงแล้วแหละแต่ว่าเราเลิกกันไม่ได้เพราะว่ามีสัญญาโฆษณาคู่กันไง
อ่าฮะ
แล้วเราก็จัดงานแต่งงานขึ้น
อ๋อ อ่าฮะ
นี่ผู้หญิงคนนี้ Noona นิธิดารับบทเป็นน้องจูน
อ๋อ
มาจัดงานแต่งงานพวกเรา
อ่าฮะ
ความสัมพันธ์ก็เลยเพิ่มขึ้นยุ่งเหยิงกันแล้วทีนี้
อยู่ในสภาวะที่เลือกไม่ถูก
เลือกไม่ถูก
สู้น้องผมไม่ได้
ยังไงครับ
ไม่ถูกเลือก
ยืนอยู่เฉยๆ ไม่น่าจะโดน ก็โดน
เออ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 
เราเบิกตัวนางเอกอีกคนมาเลยไหม
ครับผม
นางเอกคนที่มาให้ทำให้ความรักนี้มันวุ่นวาย
ครับผมขอเชิญพบกับคุณแม่จิล่า
ครับผมแป้งออนชิรา
โอ้โห
โอ้
ย
ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปอวดเขาสิ
ทำไมอ่ะ
เขากำลังจะร้องเพลงแล้วเนี่ย intro ขึ้นแล้ว
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาเป็นเพลงแค่เปิดตัวเฉยๆ
เปิด
ฮะ
เขาเปิดตัวเฉย
ตัวนางเอก
โหนึกว่าจะมาสักท่อนสองท่อน
ๆเห็นไหมครับ
เออ
เห็นไหมครับ ผมบอกไว้แล้วว่าเขากระหายภาษาไทยมากเลยทีเดียวเออเอ้า
ครับผม
โอเคไม่พูดแล้ว
แป้ง เดี๋ยวเอาพูดต่ออ่ะแป้งรับบทเป็นอะไรจ๊ะอ่ะ
ในเรื่องรับบทเป็นแพทค่ะ แล้วก็เป็นแฟนคนนี้โน้ตแต่จริงๆแล้วในชีวิตจริงอ่ะคือเลิกกันแล้วแต่ว่าก็ต้อง
อ่ะ อ่ะ
fake fake รักกันต่อไปเพราะว่ามีสัญญาโฆษณาคือเรื่องเงินอ่ะเอาเงินไว้ก่อนความรักแบบช่างมันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อ่า อ๋อ
คือทั้งทั้งเรื่องเนี่ยมีฉากเดียวที่เล่นดีอ่ะเรื่องไหนที่พูดถึงเรื่องเงินเนี่ยแป้งจะเล่นดีมากเลย
อ่า
อินเรียกว่าอิน
อ่าฮะความรักมันเกิดขึ้น
ครับ
อ่าฮะโดยที่ตัวรู้ไหมแป้งรู้ไหมว่าแบบว่ามีความรักซ้อนเกิดขึ้น
ไม่รู้ไม่สนใจคือเราคิดว่าเขาเป็นของตายก็เลิกกันแล้วก็แบบ
อ๋อ อ๋อ
แต่ก็รู้ว่าอะจะดกมือเมื่อไหร่เดี๋ยวก็มาอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอ้ย
แต่ที่ไหนได้ พี่เนี่ยมันแผนซ้อนแผน
เออ
เออ
เป็นไงบ้างการเล่นละครเรื่องนี้มันต่างจากเรื่องที่ผ่านๆมายังไงพี่
ครับ เรื่องนี้นะครับ ผมต้องบอกว่าในกองเนี่ยเขาบอกว่าจัดรักเนี่ยไม่ใช่แค่การเล่นละครอย่างเดียว มันคือจัดรัก School of Acting
อ๋อ Office
พี่พี่ พี่พี่ช่วยแปลเป็นภาษาไทยนิดนึง
School of Act
คือโรงเรียนสอนการแสดง
อ่า
อ่า
เพราะว่าผู้กำกับของเราคือคุณบอยถกลเกียรติวีรวัฒน์นั้น นี่เขาเขาดูบทเองเลยนะ ทุกคำทุก moment มีความหมาย จะมีอารมณ์ใหม่ๆ moment ใหม่ๆ มีกราฟของการเล่นละครในซีนเยอะแยะมากมาย
ครับ
ผมถึงบอกนี่คือจัดรัก School of Acting ครับ
อือหือ
เออทุกคนจะได้ความรู้ใหม่ๆเยอะมากมาย
พร้อมทั้งกับประสบการณ์ใหม่ๆของบี้ด้วย บอกว่าเป็นเรื่องแรกเลยที่แบบบี้แบบว่า
ครับผม ครับ
love scene หนักมาก
คุณก็อย่าพูดอย่างนั้นดิถึงแม้ผมจะมีอายุอานามแล้วผมก็เขินเหมือนกัน
เออ อ่
เออ
แต่ว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเอ่อเรื่องแรกเลยนะครับที่เป็นเรื่องแรกมันคือเป็นเรื่องแรกในชีวิตเลยอะที่เล่น
า
love scene หนักที่สุดในชีวิต
โอ้โอ้
ครับ
เออ
ตอนนี้อยากรู้ด้วยว่าหนักกับใคร
อยากรู้ว่าหนักกับใครอยากรู้ว่าหนักแค่ไหน
หนักกับใคร ฮะ
วันนี้ผมมีบางส่วนจากละครเรื่องจักรรักวิวาห์ลวงมาฝาก
ครับ
ที่ผ่านมาท่านอาจจะได้เห็น trailer ในเวอร์ชันต่างๆ มามากมายหลายเวอร์ชันแล้วแต่ผมจะบอกว่า
ครับ
trailer ที่ท่านจะได้ชมตอนนี้นะฮะ ต่อจากนี้ไปเป็น trailer ที่คุณจะหาชมที่ไหนไม่ได้อีกเลย แม้กระทั่งหลังจากนี้ทางโลกออนไลน์ก็ตาม มีที่นี่ที่เดียว เท่านั้นครับผม ขอเชิญพบกับบางส่วนจากจักรรักวิวาห์ลวงครับ